สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC พามาอัปเดตครับ แมคโคร แมคโคร ลากต้นไม้ใหญ่ไหม แฮงขนาดไหนนี่ เบิ่งครับ ป๊าด มันลากต้นไม้ใหญ่ ลากคือกันกับบ่ได้ออกแฮงอิหยังเลยนะ พุ้นน่ะ ไอ้ยะ เจ้าเอาแฮงมาแต่ไส คือจั่งข้าวก็บ่ได้กิน ก็แม่นตั๊ว ข้าวก็บ่ได้กิน เอาแฮงมาแต่ไส ลากต้นไม้เป็นต้นเบิ่งแหน่ บ่แม่นต้นน้อยๆ ซ้ำเด้อ เบิ่งติล่ะ ต้นบัก
คนนี่แน่นอนแฮง
ว้าย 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 ต้นบักหว้าทั้งต้น เบิ่งครับ ต้นบักหว้าใหญ่สองต้น เรียบร้อยแล้วครับ ฟังเสียงครับ ฟังเสียง เอาหลบทางครับ เอาหลบจากทางรถนะครับ เอ้ย เบิ่งติล่ะพี่น้อง สุดยอดครับ เพิ่นก็สิไปต่อบาดนี้ บาดนี้ก็สิไปเคลียร์ขี้ดินคูสาลงบาดนี้ ก็สิยับเข้าไปเอาฝั่งนี้ออกบาดนี้ เดี๋ยวๆ ไปเบิ่งใกล้ๆ ดีกว่า ไปเบิ่งว่าเฮ็ดได้ฮอดไสแล้ว ก่อนที่เพิ่นสิเอา ก่อนที่เพิ่นสิไปเอาตอออกจากหลังห้องน้ำให้เฮานะครับ เอ้ย คือหนาวคักแท้ หนาวแฮงพี่น้อง หนาว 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 เบิ่งครับ ดันลงแล้ว นี่ ต้นขนวนครับ ต้นที่เขามาซื้อครับ เขาสิขุดไปปลูกครับ เขาสิมาล้อมเอาเลยนะ สิมาขุดมาไอ้ หอมห่อเอาเหง้ามันไปเลยนะครับ ยก รถเอาเครนยกขึ้นรถบรรทุกเลย นะครับ ดันออกมา ขวดกูสาไปบัดนี้ปื๊ดแห้ง ปื๊ดเบิ่งติล่ะ เบิ่ง โอ้ยแม่สาวแม่สาวเอาแม่สาวออกก่อน ถอยเด้อโดเอ้ยถอยเด้อ โดออกมาโด โด ออกมานี่ โด ถอยมา นั่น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  ถอยมา สุดยอดฝีมือครับ ประสบการณ์นะครับพี่น้อง โอ้ย เออต่อแก้ครับ งัดบ่ติงเลยต่อแก้วหนึ่งต้องขวดดินเอาครับ บึ้ม ลงคูสระไปแล้วครับ ลงสระไปแล้วครับ ขวดขึ้นมา หลังจากที่มันลงไปก็งัดขึ้นมาครับ งัดมันขึ้นมา อย่าฟ้าวลง อย่าฟ้าวลง ขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่ เอาขึ้นมาไว้เทิงฝั่งครับ โอ้ ติดมือ ติดมือครับ ดัน เบิ่งครับ แฮงดีแฮง บ่มีหนูพุกแล่นออกมาบ่ หนูพุกมันคือสิออกไปตั้งแต่ไอ้ต้นไม้ล้มต้นแรกแล้วล่ะ มันได้ยินเสียงมันก็ตื่นมันก็ไปแล้วล่ะ เอาขวดง่าไม้ขึ้นมาครับ ขวดต้นไม้ขึ้นมาถิ่ม โดออกมาโด โอ้ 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 มาแล้วแม่ ออกมา พี่น้อง สะสายายยังครับ แบบนี้เขาเรียกว่าสะสายายังครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง บึ้ม บึ้ม ลมแฮงครับ พัดขี้ฝุ่นปลิวทางฝุ่นหมด เออ เบิ่ง แมคโครนี่สมกับราคาอีหลีเนาะครับเนาะ การทำงานนี่แฮงแบบสุดยอดแฮง นี่ครับ นี่ เฮ้ย ต้นหว้าใหญ่เบิ่งติล่ะ เบิ่งนี่ เอาลงง่ายๆ เลยเด็ก ดันค่อยๆ ล้มตึง กวาดเหง้ามันออกก่อนนะครับ นี่ หม่องหั้นละ หม่องที่รถจกกำลังกวาดนะครับพี่น้อง หม่องหั้นมีเชื้อเห็ดปวกครับ มีเชื้อเห็ดปวก เอา มาแล้ว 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 มาใกล้แล้ว ถอย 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 ถอยครับ ถอย มันไงมาหาเฮาได้บาดนี้ ครับ โอ้ย เข้าไปแล้ว สวนขึ้นไป งานขึ้นไป โอ้ บัดนี้ก็หาไอ้เลื่อยไฟฟ้านะครับพี่น้อง เลื่อยน้ำมันน้อยนะ มาเอา มาตัดง่ามันออกนะครับ กวาดลงไป ตักง่าไม้ขึ้นไป เห็นปะ โอ้ ทำงานมืออาชีพแฮง ประสบการณ์สูง โอ้ บุ้ม ง่ายๆ แบบคือกันกับเฮาเอานิ้วเคลียร์นั่นนะครับ แทบบ่ได้ออกแฮงว่าซั่นเถาะ แฮงดีเป็นตาหน่ายครับ โอ้ ว่าแต่หนู ใบไม้ปลิวมาดุกๆๆๆๆ ว่าแม่นหนูแล่นหนึ่ง กำลังสิแล่นคุบ นี่ครับ ต้นขนวนครับ ต้นขนวนกับต้นพะยุงนี่คือคนละชนิดเด้อพี่น้องเด้อ ไม้พะยุงก็คือไม้พะยุงครับ ไม้ขนวนก็คือไม้ขนวนครับ แต่ต้นขนวนต้นนี้คือมันสิมี มีต้นโพเนี่ย นี่เห็นบ่ครับ ต้นโพมันกอดอยู่นะครับ เพิ่นก็เลยมาเคลียร์ต้นโพออกครับนี่ เพิ่นมาตัดพวกต้นโพ พวกฮากโพออกนะครับ กิ่งโพออกครับ ให้เหลือแต่ต้นมันก่อน แต่งแล้ว เพิ่นแต่งแล้วมันก็งามเลยพี่น้องเนี่ย ต้นใหญ่แฮงเลยครับ เนี่ย แล้วมื้ออื่นเพิ่นก็ มื้ออื่นหรือมื้อใดเพิ่นก็สิมาขุดอ้อมโคนมันน่ะนะครับ ขุดอ้อมโคนแล้วก็ล้อมผ้า ตัดแต่งกิ่งด้านบนออกบาดนี้ นี่ครับ ต้นใหญ่เลยครับ 10 เท่าครับ ต้นนี้ ผู้ว่าขายให้เขา 10 เท่าครับ เขาอาจสิไปขาย 100 เท่าก็บ่จักครับ <laughs> กำไรครับ กำไร การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับพี่น้อง แต่ถ้ามีกำไรก็ฟ้าวเอานะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ปิดตำนานครับ ปิดตำนานแบบสมบูรณ์แบบนะครับพี่น้อง กะเฮาค่อยเปิดตำนานบทใหม่ครับ สำหรับตำนานบทนี้ก็ปิดไว้ก่อนนะครับพี่น้อง เบิ่งขนาดต้นหว้าใหญ่ครับ รถแมคโครบ่สามารถที่สิแก่ออกไปได้ครับ เอามืองัดออกไปครับ มันใหญ่แฮงนะครับ ก็สิได้ใช้รถนั่นรถนี่ลากนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ รอติดตามตอนต่อไปครับ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ